สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องคินครับ น้องคุณอยู่ตรงนู้นนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามามา
แค่สามคน
เอ่อมาสี่คนป๊าป๊าไปจอดรถอยู่นะคะ วันนี้คุณแม่มาธุระที่หัวหินแต่ว่าเอ่อมานัดมานัดคุยธุระที่ปานก่อนก็เลยเดี๋ยวแวะมากินไอศครีมก่อนนะคะ วันนี้คุณแม่มาจัดชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะของ
เหนียวมะม่วงเหรอ
ใช่คุณแม่อยากกินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ไอติมเหนียวมะม่วง
ใช่น้องคุณไอติมข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ส่วนเด็กๆกินเป็นวานิลานะคะ ไม่น้องคุณกินเป็นอ่าเป็นกรวย น้องกินกินเป็นถ้วยนะคะ ของคุณแม่กินเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ใส่ จานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
แม่แม่มันคือ
โอเค ตอนนี้แม่ก็รอ รอรอไอศกรีมมาอยู่ วันนี้ วันนี้ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าแม่ไม่บอกวันวันวันที่ แม่ว่าใต้คลิปใต้คลิปช่อง YouTube แม่มุ้ยจะมีวันที่บอกนะคะ เวลา
ตั้งอันนี้ด้วย
ค่ะ เอาเอาอันนี้ด้วย เอาน้องสั่งโอเค เอาวอฟเฟิลเพิ่มครับ น้องคินสั่งออเดอร์ของเพิ่มอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้ช่วงนี้เป็นหน้าข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เราก็จะมาลอง test ได้ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ป๊าป๊ามาแล้ว
จะมานะ
พี่คุณไม่คินนั่งที่ลูกไม่ยุ่งโต๊ะอื่นนะคะ ไม่เอาเราไม่เป็นเด็กดื้อ
เราหยุด
เราไม่เป็นเด็กซนนะคะ เราสอนลูกเราเอานะคะ ไม่ให้ไปยุ่งกับคนอื่นเขาบางทีเราไม่รู้ว่าที่ที่มันเป็นที่ส่วนรวมสาธารณะแบบเนี้ย ใจเขาใจเราอ่ะ บางทีลูกคนอื่นยุ่งเงี้ย เราเด็กกันน่ารักค่ะ ลูกเราคือน่ารักสำหรับเราแต่อาจจะไม่น่ารักสำหรับทุกๆคนนะคะ บางทีเราก็ต้องแบบเนาะ
เยอะนะ
สั่งแล้วสั่งเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวป้ากินกับแม่ก็ได้ ไม่ต้องสั่งหรอก แล้วแต่จานใหญ่อยู่
มีน้ำเหนียวมะม่วงด้วยแม่ แม่มีน้ำเหนียวมะม่วงด้วยดูดิแม่
เดี๋ยวกินกับพี่ แต่ว่าให้พี่เขานั่ง
อ่ะ โอ๊ย เหนียวมะม่วงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้พี่เขาเก็บนี่ไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวน้องเล่นขาด อ่ะคุณคินอัดอัดช่องของตัวเองก่อน
อย่าลืมกดไลค์ช่องคุณคิมซีด้วย
โอเค
สวัสดีครับ
จ้า
น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาเพื่อนๆมาทำอะไรครับ
กินไอติม
ไอติม
แต่ว่าไว้กินไอติมก่อนที่จะไปหมูกอดหัวหิน
อ๋อไอติมไอติมอะไรครับวันนี้ไอติมมะม่วง
วันนี้ล่ะ
วันนี้ลา
วันนี้ลายใช่ไหมแต่ว่าเราเราสั่ง
วันนี้อัดช่องคุณคินคิดอยู่
วันนี้ลากับวอฟเฟิล
เราสั่งไอติมมะม่วงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ของแม่มุ้ย
ว่าน่าทาน
เออไม่ไม่จับขาไม่จับขากล้องแม่
อ่า
คุณครับคุณครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอติมน่าทานขนาดไหนครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
<laughs> อยู่ในช่วงรูดโต๊ะเอามือรูดโต๊ะ ตอนนี้เป็นหน้าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นหน้าร้อนจะจะมีอย่างเงี้ยทุกปีช่วงจะสงกรานต์แม่จำได้เลยว่าจะมีข้าวเหนียวมะม่วงมาที่ซเวนเซ่นก็คือจะไม่พลาดนะคะจะทานทุกปีปีละครั้งสองครั้งประมาณเนี้ยค่ะก็ไม่ได้ทานบ่อยมาก มีแต่คนทักว่าอ้วนขึ้น ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าไม่ไม่ขยับแล้ว มีแต่คนทักว่าอ้วนขึ้นนั้นเลยไม่เป็นไรเนาะอ้วน <laughs> อ้วนมาว่ากินเยอะโอเค
ทุกคน ของพี่สวย สวยสวยสวย
ของน้องคินได้แล้ว
ของคุณยังไม่ได้พอบาของคุณเป็นสวย สวยสวยสวย
น้องกินได้แล้วเหรอครับไอติมอะไรครับไหนดูหน่อย
อันนี้ล่ะ
วานิลาครับ
โอ้ไหนลองชิมด้วยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
วาฟเฟิลมาแล้ว อันนี้เป็นวาฟเฟิลนะคะ
แต่ว่าก้นขนมปัง อ่า ผมจำคุณอยู่ตรงนี้ไปผมก็จำไม่ได้ว่ารสชาติเป็นยังไงพอดีนี้จำได้แล้ว
อันนี้โค้กกับป๊า
วาฟเฟิลเหมือน ทุกคนวาฟเฟิลเหมือนพิซซ่าเลยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนพิซซ่า
พิซซ่าเหรอ
เหมือนอะ ก็ดูดิ
ไหนกินเยอะๆนะ
เห็นไหม
ทำไมไม่กินมะม่วงอ่ะ
อยากชอบเลย
เรากินลูกกินไม่เป็น ลูกกินไม่เป็นเหนียวมะม่วง
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่กินแทน
คุณแม่จะกินแทนค่ะ คุณแม่แอบอัดช่องคุณแม่อยู่ด้วย คุณแม่ตั้งตารอมานะคะเนี่ยมาเพิ่มน้ำตาลในเส้นเลือดกัน
พี่คุณครับ มาขอชิมวางกล้อง
อ่า ของเธอ
โอเค
อยากไปนั่งเครื่องแบบ
ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะชุดซเวนเซ่นเป็นอ่าซีซั่นข้าวเหนียวมะม่วง
ทำไมนั่งโต๊ะอื่น
มาแล้วดูหน่อย
ป้าไปนั่งโต๊ะคนอื่นอ่ะ
โต๊ะเปล่าอยู่ไหน
ก็ได้
ไหนว่า
น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทานพร้อมๆกันนะคะ
มาดูปัก
ว้าว
ถ่ายรูป
ค่ะ
อ๋อ
เพื่อนๆดูไอติมดิ
นะคะแล้วมันต่อไม่ได้ของเขาอะ ตัวเองต้องใช้กล้องตัวเองถ่าย แต่ป๊าจะถ่าย ป๊าสั่งใหม่เลย
เออ
มีเส้นเล็กไหมอ่ะ
อุ้ย
มี
ขอดูเมนูอีก
ป๊าป๊าจะเอากล้องแม่ไปถ่ายรูป iPhone แม่จะพังแล้วตอนเนี้ยตัวเนี้ยที่แม่ใช้อัด YouTube อยู่อะค่ะเป็น iPhone ห้าทีนี้ว่า เวลาถ้ามัน ไปอัดซ้ำอีกอันนึงอะมันจะอัพไม่ได้ อืม
อร่อยมากแม่
อร่อยมาก อืมอร่อยมาก
ถึงมะม่วงอยู่ด้านบนด้วย
อืม
ไม่อร่อยอ่ะเอาแม่ให้ทุกคนดูมะม่วงหน่อย
อืม แม่ให้เอาไหม
เอา
เอาป่ะ
เอาไม่เอาไม่เอา
เอาป่ะ
แม่ล้มเอง
พี่คุณสั่งเป็นในนี่เหรอ
วันนี้หลับไว
ล้มไปแล้ว
อร่อยอ่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยครับ
เชิญชวนเพื่อนๆมากินที่ร้อนๆอย่างเงี้ยต้องที่ไหนครับ
อืมจะเป็น
ที่ร้านอะไรครับ
อืมไอติม
โฆษณาให้เขาดิ
ไอติม
ตะเวนอะไร
ตะเวนเต้น
เวนเซ่น
เออ นี่รสชาติดีไหม รีวิวให้ดู
กินอร่อยไหม อร่อยไหม น้องคินจะกินแบบ ธรรมดานะคะไม่วิปปิ้งครีม
นี่จะ นี่จะกินไอติมวันนี้ล่ะ
อืม กินแค่นี้นะคะไม่ใช่ว่าแม่สั่งให้เขาแค่นี้นะเขาเลือกเองนะคะ
โอ๊ยเจ็บ ถ้าอย่างนี้
อืมน่าอร่อยนะ
ถ้าอย่างนี้แปลว่าไดมอนด์เหลี่ยม ถ้าอย่างนี้
เดี๋ยวเสร็จแล้วขอกระดาษระบายสีให้น้องหน่อย
ถ้าอย่างนี้แปลว่าเหลี่ยมถ้าอย่างนี้แปลว่าเพชร ยี่ไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวยี่สิ
ไม่แฝดค่ะ
โดนไอติม
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
จมูกไป อะไรอ่ะ
บริการดีๆนะคะจากสเวนเซ่นก็เป็นอ่า กระดาษระบายสีนะคะ
โอ้ ชอบอ่ะ
มีแล้วเนี่ย มีวัฟเฟิลด้วย
แกหน่อย ไม่แกปากกระป๋องสีหน่อย
โอ้ใครสั่งวาฟเฟิลมาน้องกินใช่ไหมคะ เปิด
สีเดียง
โอ้มีวัฟเฟิลด้วยเหรอ
มีสีให้ระบายด้วย
ใครสั่งวัฟเฟิลครับเนี่ย ใครครับ
ช้อน
น้องกินคะ
ช้อนใครอ่ะ
น่าทานมากเลย
ช้อนใครเนี่ย
มีระบายสีด้วยเหรอ
นี่มีช้อนแล้วนี่
โอ้ที่จะเป็นเส้นมีมีอุปกรณ์ระบายสีให้ด้วย
ช้อน
น้องกินนี่เนี่ยน้องน้องต้องกินนี่ด้วยนะ
ใช่
เจ๋งเลยเจ๋งเลย ไหนดูดิเอามาโชว์ใกล้ๆดิพี่คุณ สีเหรอลูก
สี
สีเทียนเหรอ
อืม ใช่ครับ
ไหนลงมือเลยเดี๋ยวเอามาอวดหน่อย
ด้วย อะไรที่มันกลมหน้ อ๋อนี่ไง
แม่ป้อนนะ
โอ้ย
แม่ป้อนมะม่วงไหม มะม่วงเอาไหม ลองชิมดูนิดเดียวให้เพื่อนให้เพื่อนๆดู รับ
จริงๆก็อร่อยนะ
เอาไหมเอาอีกไหม เขาไม่ชอบค่ะ
แต่ว่าอร่อยอ่ะ กินเป็นไงพี่ลากถูก ชื่อลากถูก
วาฟเฟิลอร่อยมาก กินสักปีละครั้งค่ะให้หายอยาก ทานบ่อยก็เลี่ยน
ตรงไหน ล้างก่อนนะชนะเซเว่นเซ่น
กินกินวาฟเฟิล
เออ
แม่ป้อนนะ แม่ป้อน หนูสั่ง
สีเทียม เฮ้ย นะครับ เย้ เนี่ยแล้วอ่ะ
ไปก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปทานอาหารอร่อยๆอีกนะคะ
เดี๋ยวบอกนะ
ตอนนี้ขอ ป้อนขนมลูกๆก่อน ไปก่อนละบ๊ายบาย
เออ